สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้มาทำงานนะคะ เข้ามาที่ทำงานนะคะ ก็เจอเซอร์ไพรส์เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีพี่ที่ทำงานนะคะ เขาเอาเห็ดโคนต้มมาให้จีนะคะ อันนี้ค่ะ ต้มมาพร้อมเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า <laughs> พี่เขาน่าจะทราบดีว่าถ้ามาแบบไม่ต้มนะจีอาจจะทำไม่เป็นนะคะ ต้มมาพร้อมเรียบร้อย นี่อยากจะบอกว่ามาพร้อมอันนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆนะคะ พริกซอยแล้วก็หอมซอยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย นี่ค่ะ เป็นไงล่ะคะ โอ้โห มาครบเซตเลยนะคะ รู้ใจมากเลย เพราะว่าถ้ามาแบบ ยังไม่ได้ทำนะคะ จีจะทำทานไม่เป็นนะ พี่เขาทำมาให้เรียบร้อย พร้อมกับอะไรอะ เครื่องนะคะ พริกซอย หอมซอยนะคะ แล้วก็ มะนาวค่ะ เดี๋ยวเมนูมื้อกลางวันนี้นะคะ ต้มยำเห็ดโคนค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ